สิไปไส
มาเด้อมาเด้อทุกคน
อิหยัง
เฮาสิไปลักปลาซิว
ฮะ
จอดรถไว้ไกล
เฮาไปลักปลาซิว
ลาบปลาซิว
แม่น
ของผู้ใหญ่บ้านเด้เนี่ย
ของผู้ใหญ่บ้านก็ยาวเพราะว่าไอ้เคยเราสิพาข่อยไปลัก
อ๋อ
เด้
มามามาเฮาบ่เฮาสิมาถีบไอ้เคยลงน้ำ
โอ้ย ถีบเราลงหานจะบอกเลยนะว่า
เป็นหยัง
บ่มีไผกล้าลงไปเอาเราเลยนะ น้ำลึกแฮงเป็นจั่งใดพ่อใหญ่หมานบ่ฮะ
โอ้ยอุ้ย
บ่ทันถีบก็ตกแล้วหั่น
แห่งเมา
โอ้ยแต่ยังเมาอยู่เด้อบ่มีไผลงซอยได้เด้
เบิ่งดูลุ้นกันเด้อ
ว่าจะได้หรือไม่ได้
อืม
เต็ม
หึ
ปลาวะ
เต็ม
เหี่ย <laughs> เหี่ยเต็ม
เนี่ย
ไม่ถ้าปลามันจะขึ้นมาทางเทิงบ่แม่นบ่
เออปลามันสิขึ้นมาพี่
เออยามมื้อคืนมันบ่ออกเห็นบ่มันออกแต่ยามเว็น
แต่มันมันเข้าทางใด
อ๋อมันก็เข้านี่เลย
ไม่รู้ว่ะ
นี่ดิ
อ๋อ
เข้าไปนี่แล้วมันก็ขึ้นมาอยู่พี่
เจ้าคือบ่ลงใส่สระเจ้าสิบ่ได้ว่ะ
ไม่มันยามมื้อวันมัน
มีแต่ปลาดุกเนาะ
ไม่เอาลงหั้นโลดตอนเช้าค่อยมาเอา
เอา
มัดไว้วางหั้นแหละตอนเช้าค่อยมาเอา
ยามเว็นมัน มันออกยามเว็นปลาซิวน่ะ
อืม
มันบ่ออกยามมื้อคืน
มัดหั้นแหละ
อื่นมืออื่นจักสี่ห้าโมงจะมาเอาเนาะ
อืม
เออ
สิมาแต่ตีสองก็เรื่องของเจ้าแล้ว
ข้อยว่าอยู่เจ้าไอ้อั่นใส่ปลาซิวเอ้าคือใส่ยามมื้อคืนซั้นแหม
อืมปลาซิวใส่กลางวันนี่ล่ะถีบไหมตังโม
บ่ทันถีบก็ตกแล้วหั่นน่ะ
เก็บกูเถอะ
<laughs>
แค่นี้กูก็สิลงเองเนาะ
เอฟ ซี คะบ่ต้องเสียใจเด้อ เพราะว่าถ้าเบิ่งต่อไปมื้ออื่นเช้า ถ้าบ่เห็นลงคลิปหมายความว่ามันบ่ได้เด้อ อันนี้
โอ๊ ยไม่ไหว
<laughs> อันนี้ผลทดลองซื่อๆอีกอันหนึงอยู่ไสหึบ่บ่แน่ตัวนั้นอาจจะได้ก็ได้
เต็ม
เต็มแม่นบ่
แม่น
ปะปลาวะ
บ่เหยื่อ
<laughs> บ่เป็นหยัง
เหยื่อมันยังเต็ม
มันมีหรือเปล่าวะ
อ้าว
หยัง
มันไม่ใช่ มันลง มันลงก้นแล้ว
โอ้ยเนาะ
อู้
อันใด
มันคือมีอัน โอ โอ๊ยหยังวะ
โอ้ยหมวกกันน็อก
องค์อะ
หมวกกันน็อก
ไม่ใช่
อะไร
องค์
โอ่งคืออะไรวะ
หยังเขาเขาเอิ้นอิหยัง โอ้คือบ่ใส่ไก่ให้เผย
คลิป คลิปนี้มันสิมืดนิดนึงอาจารย์แหลมค่ะกลับขอขับรถหนีเนาะเอ๊ะไปแม่เจ้าอ่ะดึงเบ็ดเขาเจ้าดู
เบียดเบียดมันหอย
เตะ
ของของเขาของเขาบ่ได้ก็ลักของเขาตั่ว
เตะ
นี่
เต็มเลยบ่
เต็มแล้วเนาะ
เอออันนี้เต็ม
อีหลีวะ
อืม
ป้าคือดีแท้
หมายถึงเหือ เหยื่อ เหือ เหยื่อ
แม่มันสิได้บ่
<laughs> เอ้าหนูเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเต็มใช่น่ะ
วิน เต็มตัวเต็มคาราเบลนี่ไง นี่ คาราเบล
อ๋อคือตัวบ่ต้องเฮ็ดก็คืออยู่แล้ว โอ้ยเนาะ
อยู่ข้างล่างวะไหนเคย
ไร
สุดท้ายบอก เอฟ ซี ได้บ่ต้องเสียใจเด้อ
เพราะว่า
มันบ่ได้
เฮ็ดผิดสูตรมันเข้ามาแดกแล้วมันก็ออกหนี
มันสลัด
มันฮู มันฮูใหญ่โพดมันก็ออกหม้องเก่าเนาะ ความจริงเขาสิเฮ็ด เขาจะบ่เฮ็ดช่องโหว่จั่งซี้เดะ เขาจะเฮ็ดแบบว่าให้มันหมุนเข้าเดะ ให้มันอ้าน้อยๆนะ ให้มันนี่หมุนเข้า นี่เจ้าของเฮ็ดบักใหญ่ๆเว้ย
ยันเขาบ่ล้ม
โอ้ย
ยันบ่ได้กิน
เขาสิเฮ็ดรูใหญ่จั่งซี้มันก็เข้าไปมันก็ยัดมันก็ออกมา มันต้องเฮ็ดรูน้อยๆให้มันหมุนเข้าไป
เอาหูน้อยมันก็เข้าบ่ได้ตัว
ลอดเข้าไป เฮ็ดหยัง โอ้ยเนาะ
กูน่ะ
ฮะ คือแท้ว่าสู <laughs> อย่าเฮ็ดกูหลอน <laughs> คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ได้สาระ คลิปสาระ <laughs> คลิปบ่ได้ คลิปแห้วเสียใจ
คลิปคลิปคลิปที่ กินเฮล
<laughs>